วันนี้เราก็จะมาเรียนคอร์ส GO Pro กันนะครับ SEO GO Pro ได้ข่าวว่าคุณโต้ง
ครับ
เมื่อคืนไม่นอนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นอนตีห้าครับ
นอนตีห้าว้าวตื่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้น
ว้าวคิดยังไงถึงมาเรียนคอร์ส SEO GO Pro ฮะ
เอ่อเชื่อถือในอาจารย์ครับ
อืม ก็เลยตื่นเต้น
ใช่ เพราะว่าอาจารย์ทำติด อ่าอันดับหมดทุกอันเลย
คือพูดง่ายคือถ้าเข้าหน้า Google ก็จะเจอหยุดนะผมล้อมไม่หมดแล้ว
ใช่ครับ หน้าแรกสามอันดับเลยครับผม
คือวันนี้ผมจะมาสอนทั้งหมดที่ผมรู้ แล้วก็จะทำให้คุณโต้งประหยัดเวลาเหมือนกับสิบคนแรกที่คุณโต้งเห็น
ใช่ครับ
นั่นแหละครับ โอเค ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับโต้งครับวันนี้หลังจากเรียนเอ่อ SEO GO Pro แล้วเป็นไงบ้างครับ
อ๋อดีมากเลยครับอาจารย์ ก็ คิดว่าเดี๋ยวกลับไปลองทำแล้วก็ เดี๋ยวจะดูผลแล้วก็เดี๋ยวจะรายงานผล แต่ว่าความรู้ที่ได้ในวันนี้ก็ถ้าดูจาก ที่อาจารย์สอนแล้วก็ผมว่า อ่าอันดับมาแน่
คือวันนี้ต่างกับวันที่เรียนตอนนั้นเยอะไหมหมายถึงเนื้อหาหรือว่าเป็นเคล็ดลับ
ๆอ๋อโอ้
เยอะไหม
ต่างกันเยอะเลยครับ
วันนี้มีสอนเรื่องของการคิดคอนเทนต์เพิ่มด้วย
ใช่ครับ มีเรื่องของคอนเทนต์ การทำ backlink แล้วก็ การ เอ่อเทคนิคเชิงลึกของอาจารย์ผมว่ามีประโยชน์มาก
ได้โอเคขอบคุณนะครับ
ๆ ครับ
ขอบคุณครับ